RMTT u News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดชงามเหลือทุกวันเสาร์เวลา19.30น,นทีท่คลิน,นี้สถานีเพลงและข่าว89.5เมกะเ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RMUTT News พิการข่าวเด่นกับเดียวเทเดนงามเหลือและออยอริศาอัจฉริยสินค่ะทักทายกันวันเสาร์ช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะฮะเราจะพบกันไปจนถึงเวลา20เนนิการซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากและก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังในขณะนี้นครับที่หมุนมาเจอน้องออยนะครับแล้วก็น้องเดียวด้วย <laughs> ใช่ไหเป็นน้องเหรอใช่ น้องเดียโอเคให้วันหนึงวันนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างค่อนข้างเย็นนะครับอากาศค่อนข้างเย็นสบายแล้วก็มีลมพัดค่อนข้างแรงถ้าเกิดว่าอยู่ในที่สูงค่ะแล้วก็อาจจะเป็นการต้อนรับเขาเรียกว่าประเพณีบุญหรอวันเข้าพรรษาวันเข้าพรรษานเล่าเข้าพรรษาใช่ก็คือวันที่ 23กรกฎาคมนะคะแต่ว่าวันที่22เนี่ยก็เป็นวันอาสาฬหาบูชาด้วยอืมอืมก็ไปเข้าวัดทำบุญกันนะคะก็ถือได้ว่าอาทิตย์นี้เป็นวันหยุดยาวด้วยกี่วันแน่วเสา์อาทิตย์ตยจันทร์าี่วันนะคะก็ผู้ฟังที่ฟังอยู่ถ้าจะเดินทางไปไหนก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงเพราะเป็นช่วงเทศกาลร,รถติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะค่ะคนคงจะเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยวค่ะ ตามสถานที่สําคัญสาคัญหรือไม่แต่ว,ว่าเลือกไปทําบุญที่ต่างจังหวัดนะฮะพอพูดเรื่องของการทําบุญเนี้ยแม่เขาเรียกว่าอะไรจริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อที่ว่าผมเป็นลูกศิษย์ด้วยนะท่านบอกว่าอย่าถ้าเกิดเป็นไปไ,ได้อย่าพยายามพูดถึงเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าในทางที่ไม่ดีคเพราะว่าจะบาปแต่ว่าด้วยกระแสนะครับความร้อนแรงนะฮะ ประเด็นเรื่องของสมีคำใช่ค่อนข้างแรงมากค่ะครับนอ้องอ้อยพูดแล้วกันตอนนี้นะคะมีความคืบหน้าคืออธิบดีดีเนะคะเผยว่ากงสูลได้ยกเลิกหนังสือเดินทางของอดีตพระเนนคําแล้วนะคะก็ได้บอกว่าเพิ่มโอกาสให้กลับตัวแล้วก็ประสาน ทางาสหรัฐอเมริกานะคะให้ผักดันผักดันออกนอกประเทศขณะที่ปปงแถลงว่ามีการยึดทรัพย์อีก60ล้านบาทนะคะพร้อมกับเร่งสอบทองคำอีก8ตันด้วยนะคะโดยที่นายทาริตเพ่งดิตเนี่ยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ก็ได้เปิดเผยเปิดเผยนะคะบอกว่ากรมการกงสูย์ได้มีหนังสือลงวันที่19กร,รกฎาคม2556 แจ้งว่าตามที่ DSI ได้ทําหนังสือถึงกรมการกงสู์เพื่อให้เพิกถอนหนังสือดันทางของนายวิรพลนะคะสุขผลหรืออดีตพระเนนคํานะคะชาติโกประธานสำนักสงขันติธรรมจังหวัดศรีสะเกษซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญ,ญารัชดานในฐานความผิดตามพรบอรคอมพิวเตอร์กระทำำาําชําเราและพราผู้ยาวเด็กอายุต,ต่ํากว่า15ปีและช่อโกงนะคะโดยที่ ล่าสุดกรมการกงสูลได้ยกเลิกหนังสือเดินทางเลขที่ R980719 อ,ออกวันที่6กรกฎาคม2554ของนายวิรพลนะคะโดยมีผลตั้งแต่วันที่19กรกฎาคม2556โดยที่เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยการออกหนังสือเดินทาง พศ2548พร้อมกันนี้นะคะนายทาริสได้ระบุอีกบอกว่าการเพิกถอนหนังสือเดินทางของนายวิรพลในครั้งนี้เนี่ยถือว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะได้ที่จะได้ตัวนายวิรพลนะคะกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ย DSI จะแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบเรื่องดังกล่าวนะคะพร้อมกับประสานไปยังทางการของสหรัฐอเมริกาเพื่อทำการผลักดันต่อไปโดยที่ยืนยันว่าขณะน,นี้นายวิรพลยังคง งพักพินอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะทางหน้าของพันตำรวจเอกศรีหนาประยุนรัตน์นะคะเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปามการฟอกเงินหรือปปงถแถลงผลการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมการเงินซึ่งมีมติให้อายัดทรัพย์สินนายวิรพลสุขผลอายุ34ปีหรืออดีตพระเนนคำนะคะจำนวน60รายการมูลค่า กว่า60ล้านบาทซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรถยนต์23คันที่ดิน10แปลงและบัญชีเงินฝากในธนาคารอีก27บัญชีนะคะจาก150บัญชีพบว่ามีเงินเหลือเพียง3 3 2 0 0 0 0บาท โดยในส่วนของบัญชีเงินฝากนะคะพบว่ามีการยักย้ายถ่ายเทเงินออกไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะจากการตรวจสอบก็ยืนยันได้ว่าเงินที่ถูกยักย้ายถ่ายเทออกไปต่างประเทศเนี่ยมีไม่ถึง1000ล้านบาทแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะคะส่วนกรณีที่ให้มีการตรวจสอบทองคำหนักกว่า8ตันเนี่ยขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนอยู่ในระหว่างการประสานงานกับนายสงการ อัจฉริยทรั์นะคะประธานเครือข่ายต่อต้านการการบนทำลายชาติศาสนาค่ะและพระมหากษัตริย์เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทั้งนี้พันตำรวจเอกสีหานานก็ได้บอกบอกว่าเหตุที่ยึดทรัพย์แค่60ล้านบาทเนี่ยทั้งที่มีข้อมูลว่าเนนคํำร่ำรวยผิดปกตินะคะและมีทรัพย์สินจำนวนมากนะั้นเนี่ยเนื่องจากต้องทำการตรวจสอบแล้วก็ต้องมีหลักฐานชัดเจนซึ่งทรัพย์สินที่ยึด ยึดได้เนี่ยเป็นบัญชีของเนนคาและญาติสนิทส่วนบัญชีอื่นๆเนี่ยต้องรอการตรวจสอบย้อนหลังจากธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะคะหากว่าจะพูดถึงเรื่องของสมีคำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะพูดในส่วนของประสบการณ์โดยตรงของผมนั้นนะฮะผมไม่เคยมีโอกาสที่จะเข้าไปกราบไหว้นะครับ พระเนนคำเมื่อตอนที่ยังเป็นพระสงฆ์อยู่แต่ก็ได้ยินนะฮะกิติศัพท์พอสมควรนะครับเห็นหนังสือด้วยที่มีการจําหน่ายตามร้านสะดวกซื้อนะ,ะตลอด24ชั่วโมงแล้วก็เคยมีนักบินคนหนึ่งที่ที่เคยเป็นนักบินออของบริษัทเอกชนอีกหนึ่น,นะครับที่ว่า สามารถขับเฮลิคอปเตอร์ได้พาผมไปทําข่าวตามพื้นที่ต่างๆซึ่งเฮลิคอปเตอร์ลํานั้นเนี่ยก็เป็นค่อนข้างเป็นฮอที่มีความทันสมัยเป็นฮอรุ่นใหม่แล้วกับตันเนี่ยยังเคยพูดด้วยครับว่าเคยเอาฮอลําเนี้ยไปรับสมีคาด้วยนะฮะไปทํากิจนิ้มนตามที่ต่างๆก็สอดคล้องกับประเด็นที่ว่าตัวสมีคาเบงเนี่ยเขามีเฮลิคอปเตอร์นะ,ะแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะชอบเหลือเกินนะฮะ เกี่ยวกับพวกอากาศยานเครื่องบินนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเฮลิคอปเตอร์แม้แต่ว่าตกใจเรื่องของรถหรูอ่ะที่ตัวเลขพุดขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคันเยอะมากกันเยอะจนเกินไปหรือเปล่านะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าเวลาที่ถ้าเป็นพระจะซื้อรถเนี่ยต้องต้องใช้เป็นชื่อชื่อขคาชื่อพระเองหรือว่าเป็นชื่อ วัดหรือชื่อ,อยังไงอะคะประสบการณ์โดยตรงกับครอบครัวผมนะฮะก็มีพระรูปหนึ่งอยู่ที่อำเภอลมสังจังหวัดเพชรบูร์นะในขณะนั้นที่ว่าผมบวชเป็นพระนะเพื่อที่จะทดแทนคุณพ่อแม่เนี่ยก็พาคู่บวชท่านก็ค่อนข้างที่จะมาตีสนิทกับเราแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนะี่ยคือพ่อแม่ก็ไปทําบุญกับท่านบ่อยๆผ่านมาไม่นาน,นะฮะพระรูปเนี้ยต้องการซื้อรถยนต์ แต่ด้วยวิธีการแบบนี้นะเหมือนให้ให้เราไปไปเป็นผู้ค้ำประกันหรือสักอย่างนี้ค่ะไม่แน่ใจอะแต่ว่าเหมือนว่าเออต้องเข้าไปไปทําหน้าที่ค้ำประกันให้อืตอนนั้นถามว่าเรากลัวไหมกลัวที่ว่าเอ,อ้ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ยอมจ่ายต่อจะทํำยังไงเหมือนกันอันนี้คือเป็นชื่อพระเลยใช่ไหมผม,ผมจําไม่ได้นะ แต่ว่ามันมีวิธีการแบบนี้ไงที่ว่าด้วยความเขามาตีสนิทก,กับเราใช่ไหมแล้วเราก็เห็นว่าท่านก็เป็นพระใช่ไหมเราก็มีความศรัทธาไม่นานนักท่านก็มาขอให้เราช่วยเหมือนว่าเป็นเซ็นคำประกันซื้อรถยนต์ให้ส่วนชื่อเนี่ยจะไม่ได้ว่าเป็นชื่อของใครคว่าทําได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาสามารถที่ถือครองเป็นชื่อพระโดยตรงได้หรือไม่ตรงนี้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆเนี่ย อย่างของประเด็นสมีคำนะฮะผมเคยได้สติกเกอร์นี้มาด้วยนะสติกเกอร์ของตํารวจทางหลวงเลยแล้วก็มีรูปของสมีคำเนี่ยเขาเหมือนมีสติกเกอร์มาให้ติดหน้ารถเลยอาจจะแบบว่าอันนี้คือตำรวจทํามาทําออกมาหรือว่าพระผมก็ได้มาจากนักข่าวต่างหาที่ว่าเขาเอามาให้อาจจะแบบว่าเฮ้ยเพราะว่าค่อนข้างสิทธิกับทางหลวงนะมีรูปนี้เลยรูปโหเน้นคําเลยแต เป็นรูปเดียวกับที่ติดอยู่บนคอปเตอร์ป่ะที่มีข่าวออกมาว่าคล้ายๆกันแต่ว่ามีรูปหน้าชัดเจนเนี่ยแล้วก็เขียนว่าเป็นตำรวจทางหลวงด้วยนะเพราะตอนนั้นที่มีข่าวใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่านักบินเป็นคนทําโลโก้ของของพระขึ้นมาใช่ไหมคะที่ติดกับ,บกับตัวเครื่องเครือ่องบินหรือคอปเตอร์นั่นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้เนาะแต่มีคนไปกลับว่าเยอะเพราะว่าดูความศรัทธาไงถึงขั้นว่ามีคนเล่าในว่า คลายหมากหมากเหมือนว่าเป็นอะไรเป็นก้อนเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยศรัทธากันอีอย่างมีการพูดถึงว่าพูดในพบอะพบหนึ่งอะที่อยู่ในในพบของอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณฮะแต่ว่าหนังสือเนี่ยผมไม่เคยอ่านผมเคยเห็นว่ามีการจําหน่าอยอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อแต่ว่าก็ไม่เคยอ่านเห็นวางทั่วเลยแต่สุดท้ายแล้วคือมีการนํากลับคืนไปแล้วมหมายว่าต้นสังกาที่ที่มีการตีพิมออกมา อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะมี<ช>อะไรออกมาอีกนะคะ<ช>ตำรวจจะจับอะไร <c oughs> จะยึดทรัพย์อะไรออกมาอีกก็ต้องติดตามกันต่อว่าจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไงด้อะมาดูประเด็นเรื่องต่อไปบ้างดีกว่าที่มีผลกระทบต่อปากท้องอของชาวบ้านใช่ไหมฮะค่ะ,ะก็เป็นเรื่องของข้าวนะคะทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยอาหาร<ม>ก็ได้บอกว่าวิธีหนึ่งที่จะสร้างความ เชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคข้าวโรงสีข้าวควรมีระบบจดบันทึกข้อมูลและตรวจสอบข้าวตั้งแต่ต้นทางนะคะขณะที่วันนี้เนี่ยมีการออนัดหมายเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับกระบวนการตรวจสอบข้าวบรรจุถุงระหว่างสมาคมผู้ประกอบประกอบการข้าวถุงไทยและบริษัทผู้ผลิตข้าวยี่ห้อโคโค่นะคะกับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคแต่ภาคเอกชนเนี่ยไม่ได้เดินทางไปพบตามที่นัดหมายโดยที่มีการอ้างนะคะบอกว่าติดภารากิจตามกําหนดที่นัดหมายกันก็คือ ช่วง9โมงนะคะของวันเมื่อวานนี้สิอือเป็นเมื่อวานนี้ะนะคะเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับกระบวนการตรวจสอบผลข้าวสารบรรจุถุงนะคะของมูลทีเพื่อผู้บริโภคครับกับผู้ประกอบการเอกชนแต่เมื่อถึงเวลานัดหมายเนี่ยกลับไม่มีเอกชนรายใดเดินทางมาตามที่นัดหมายนัดหมายกันไว้นะคะ,ะโดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายเอกชนเป็นฝ่ายเริ่มติดต่อมาขอพบมูลทีก่อน เป็นเป็นเป็นคนติดต่อมาก่อนนะคะการที่ไม่ได้เดินทางมาร่วมตามกำหนดทางสมาคมผู้ประกอบการเข้าถุงไทยเนี่ยได้ส่งเอกสารมาแทนนะคะเพื่อเชิญทั้งสองมูลนิธิร่วมประชุมในโครงการผู้ประกอบการและสมาคมผู้ค้าเข้าถุงเพื่อพัฒนาคุณภาพเข้าสารเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะโดยที่สมาคมผู้ประกอบการเข้าถุงไทยเนี่ยก็มีการยืนยันบอกว่า จะร่วมหารือกับมนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะเพื่อร่วมการตรวจสอบคุณภาพข้าวทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางอาหารมหาวิทยาลัยกเกษตรศาสตร์มองว่าการแก้ปัญหาเพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นในการบริโภคข้าวหลังจากองค์การอาหารและยาและมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคตรวจสอบพบสารเคมีตกค้างในข้าวจริงทางผู้ประกอบการและโรงสีข้าวซึ่งปัจจุบันมีนับหมื่นแห่งนะคะ ควรต้องสร้างระบบการทดสอบตั้งแต่ต้นทางเพื่อบันทึกรายละเอียดที่มาของข้าวสำหรับการขับเคลื่อนมาตรการควบคุมผู้บริโภคขณะน,นี้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยได้ส่งจดหมาย ขอเข้าพบนางสาวยิ่งรักชินวัตนนายกรัฐมนตรีเร็วๆนี้นะคะเพื่อขอหาหรือถึงการผลักดันองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะขณะนี้ยังเกิดขึ้นไม่ได้ตามกลไกรัฐธรรมนูญปี2540ด้วยนะคะอืมก็มีความคืบหน้าเลยฮะแล้วก็มีทางสมาคมผู้ส่งออกนะคะก็ได้บอกว่าต่างชาติเนี่ยตื่นตระหนกกับข้าวไทยที่มีสารปนเปื้อนนะคะแต่ว่าก็ยืนยันว่าไม่เป็นอันตราย ทางด้านของร้อยตำรวจโทจเจริญเหล่าธรรมทัศนะคะอุปนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเนี่ยได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะบอกว่าขณะน,นี้ต่างประเทศมีการตื่นตัวกับกระแสข้าวไทย mm. ที่มีสารปนเปื้อนแต่ก็ยังไม่มีมาตรการใดออกมาเพื่อสกัดการนำเข้าข้าวไทยทั้งนี้เนี่ยยืนยันว่าสารที่พบในในข้าวสารเนี่ย ไม่ใช่เป็นยาฆ่า,มาแมลงที่ใช้ในการปลูกข้าวนะคะแต่เป็นสารที่ใช้เพื่อป้องกันแมลงและมอดหลังจากที่เป็นข้าวเปลือกและข้าวสารแล้วนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยทำตามกฎระเบียบมาตรฐานที่ทั่วโลกและประเทศคู่ค้ากําหนดเพราะหากไม่ดําเนินการเนี่ยข้าวไทยก็จะส่งออกไม่ได้อย่างไรก็ดีนะคะขอใหออ้ประชาชนเนี่ยอย่าตื่นตระหนก ว่าเป็นสารที่จะทำร้ายร่างกายเนื่องจากเวลาที่จะนำข้าวข้าวสารไปซาวน้ำนะคะและนำไปหุงด้วยความร้อนสารดังกล่าวก็จะหมดไป <S <S นะคะสำหรับภาครวมของการส่งออกข้าวไทยในปี2,556เนี่ยทางสมาคมก็ยังคงเป้าหมายเดิมไว้ที่ 6- ถึง6.5ล้านตันโดยที่ครึ่งครึ่งปีแรกนะคะประเทศไทยสามารถส่งออกข้าวสารไปแล้ว3.1ล้านตันหรือเฉลี่ย1เดือน ที่5 0 0แสนตันนะคะโดยประเทศอินเดียและเวียดนามก็ยังคงเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดโดยไทยอยู่ที่อันดับ3นะคะทั้งนี้เนี่ยหากประเทศไทยต้องการเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับที่1จะทำได้นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลด้วยว่า จะแข่งขันเรื่องราคาหรือไม่เพราะว่าวันนี้ข้าวไทยแพงกว่าเวียดนามส่วนภาพรวมเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังเนี่ยเชื่อว่าจะชะลอตัวนะคะซึ่งรัฐบาลก็จะต้องหามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปโดยที่คาดว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้อีกร้อยละสี่ก็มีเสริมนิดหน่อยนะฮะเรื่องของคุณชวานนอินทรโกุมันสุดเนี่ยซึ่งเป็นโฆษพรรประชาธิปัตย์นะครับ ได้มีการกล่าวถึงกรณีโครงการรับจำนำข้าวว่าขณะนี้ก็ไม่ได้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นหรือว่าได้รับการแก้ไขนะฮะในประเด็นสําคัญทั้งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นจํานวนเงินขาดทุนการโกงทุจริตเวียนเทียนข้าวลักลอบข้าวไปขายต่อในราคาถูกแล้วก็ปัญหาข้าวเน่าส่วนการที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒนนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางไปชิมข้าวทุกโรงสีนั้นก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ถูกต้อง วันนี้เมื่อมีโรงสีบางแห่งที่ถูกตรวจพบมีสารปนเปื้อนในข้าวผู้ที่ถูกกลมขู่ก็คือห้องแล็บนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าประชาชนกําลังถูกอํานาจรัฐคุมขู่คุกคามโดยการปิดหปดูปิดปากประชาชนกับสิ่งที่รัฐบาลสร้างความล้มเหลวให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยขอเรียกร้องให้นายกตั้งใจนะฮะแล้ก็ใช้สติแก้ไขปัญหาปิดช่องทางขาดทุน และการโกงและก็ตรวจสอบสาเหตุของข้าวเสริมคุณภาพหรือว่าข้าวเน่าด้วยนะครับนี่คือเรื่องของข้าวค่ะม,มาถึงเรื่องดีๆบ้างดีกว่าพี่เดียวเขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยได้รับรางวัลหน้าเที่ยวที่สุดในโลกด้วย Mm hmm. ตอนนี้ทางด้านของอหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัทรนะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะแสดงความขอบคุณชาวกรุงเทพมหานครภายหลังเดินทางเข้าร่วมง,งานรับรางวัลกรุงเทพมหานครเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกประจำปี2556นะคะหรือว่า world s best city awards 2013นะคะจากนางแนนซี โนโวกอดนะคะในฐานะประธานบรรณาธิการบริหารนิตยสาร Travel and b e เลชเ e นะคะณนะกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงเมื่อวานนี้นะคะภายหลังจากกรุงเทพมหานครเนี่ยได้รับการโหวตจากนักท่องเที่ยวและผู้อ่านนิตยสาร Travel and l e เล u r e นะคะทั่วโลกด้วยคะแนนโหวตสูงสุดถึง4ปีซ้อนด้วยการทั้งนี้เนี่ยก็ได้ระบุอีกนะคะบอกว,กว่าการเข้ารับรางวัลครั้งนี้กรุงเทพมหานครได้รับ ควบสองรางวัลน,นะคะทั้งรางวัลเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในเอเชียด้วยซึ่งการตัดสินครั้งนี้เนี่ยได้กวาดคะแนนนำกรุงอิสตันบูลของตุรกีอย่างขาดลอยนะคะด้วยเกณฑ์การตัดสินทางทัศนียภาพศิละปะวัฒนธรรมด้านการอาหารและความเป็นมิตรของผู้คนทั้งนี้เนี่ยหมอมราชวงศ์สุขุมพันธ์เนี่ยก็ยังได้มีการโพสต์ระหว่างการรับมอบรางวัลด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะสร้างความชื่นชมยินดีแก่ผู้ที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์เป็นอย่างมากเลย ก็เป็นข่าวดีๆของกรุงเทพมหานครกรุงเทพก็เป็นบ้านเกิดของน้องออยนี่นะห<ะ>็ไหมมาดูประเด็นนี้ฮะใครที่ชอบชมบอลนะครับหรือว่าเล่นกีฬาบอลคือเตะบ,บอลนีไม่ได้<ะ>เล่นบอลน,นะเตบบะบอลพีฟ้าก็คลอดราคาตั๋วบอลโลกนะฮะูกสุดเนี่ยใบละเกือบสามพันบาทแพงสุดเนี่ยสามหมื่นบาทนะ,ะเออแพงมาก นัดเดียวเนี่ยนะใช่สา0 0 0ื่นเลยเหรออ่าสะพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟี่านะครับก็ประกาศราคาค่าตั๋วเข้าชมการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก2014 2 0 1 4ที่บราซิลครับออกมาเรียบร้อยแล้วโดยตั๋วเข้าชมสําหรับแฟนบอลชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ชาวบราซิลก็จะมีราคาต่ําสุดอยู่ที่90ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวสองพบาทเลยทีเดียวขณะเดียวกันนะครับในรอบชิงชนะเลิศตั๋วเข้าชมก็จะมีราคาแพงที่สุดโดยเริ่มจาก440ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ13,200บาทไปจนถึงแพงสุดนะครับคือ990สดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ29,700บาทนะฮะส่วนคู่เปิดสนามราคาถูกสุดอยู่ที่220ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราว6,600บาทส่วนแฟนบอลชาวบราซิลนะครับก็จะขายในราคาถูกกว่าโดยราคาถูกสุดอยู่ที่30ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ900บาท แต่ว่าหากเป็นนักเรียนนะครับนักศึกษาหรือว่าผู้สูงอายุก็จะได้ลดครึ่งราคาโดยตั๋วเข้าชมการแข่งขันฟีฟ้าก็จะเริ่มเปิดให้แฟนบอลเข้ามาซื้อในวันที่20สิงหาคมมีเรื่องอะไรอีกพี่เดียวประเด็นนี้ฮะเรื่องของตะก,กี้คือเรื่องของต่างประเทศใช่ไหมฮะจะพูดเรื่องบอลอีกก็ก็ จะยังไงอยู่มาตามเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องของคุณสายันสัญญาทันไหมอ๋อที่บอกวุ้ยแก่มากเนี่ยถ้าเกิดอ๋อไม่ไม่คือดูข่าวไงที่บอกว่าไม่สบายใช่ไหมใช่ฮะมีความคืบหน้านะครับเรื่องของคุณสายันสัญญานะครับซึ่งนายสุพ,พทรจันทรคุณซึ่งเป็นผู้จัดการาแผนกสื่อสารการตลาดของโรงพยาบาลพระราม9ก้าได้เปิดเผยความคืบหน้าอาการของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสายันสัญญาว่า สายันนะครับยังมีอาการอ,อร่อนเพลียอยู่แล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยจึงเน้นการพักฟื้นร่างกายให้แข็งแรงก่อนที่จะเข้าสู่โปรแกรมการรักษาได้นะฮะโดยพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการเจาะเลือดตรวจสําหรับอาการโดยทั่วไปนะครับถือว่ามีกําลังใจดีครอบครัวก็คอยดูแลใกล้ชิดแต่ว่าพักผ่อนนะเพราะว่ามีคนมาเยี่ยมมากโดยวันนี้นะฮะน่าจะมีการติดบ้านกดเยี่ยมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือคุณสายันก็สามารถที่จะนอนหลับแล้วก็รับประทานอาหารได้ ส่วนการผ่าตัดตอนนี้ครับยังไม่มีแผนต้องรอการตรวจชิ้นเนื้อก่อนแล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตอำลาขวัญใจคนเดิมนะครับที่จะจัดในวันที่27กรกฎาคมนี้ที่พระประแดงอาเขตจังหวัดสมุทรปราการนั้นนะครับทางแพทย์ก็จะขอประเมินก่อนว่าจะปลอดภยัยหรือไม่นะครับซึ่งหากว่าอาการพอไหวเนี่ยก็จะประเมินว่าขึ้นเวทีได้หรือไม่ โดยหากแพทย์อนุญาตให้ไปนะครับก็จะเตรียมรถพยาบาลไว้โอ้โหไว้ที่ข้างเวทีด้วยเผือ่อว่ามีอาการซุดนะครับหรือว่าถ้าเกิดไปไม่ได้เนี่ยก็อาจจะใช้วิดีโอลิงก์จากโรงพยาบาลไปยังเวทีโดยก็จะมีการถแถลงอาการที่ชัดเจนอีกครั้งครับในวันที่24กรกฎาคมนี้ม,มามีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวันวันหยุดวันหยุด22 23ที่เราพูดไปแล้วเมืออ่อต้นรายการนอกจากมันหยุดแล้วก็เป็นวันสําคัญทางศาสนาด้วยค่ะ ก็ทางด้านของโฆษกสตอชอนะคะพลตำรวจตรีปิยะอุทายโยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้บอกว่าในวันที่22และ23กรกฎาคมนี้ซึ่งตรงตรงกับวันอาสาฬหาบูชาและวันเข้าพรรษานะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งกำชับนะคะให้สถานีตำรวจทุกแห่ง ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนผู้ประกอบการร้านอาหารร้านค้าที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสถานบริการทุกประเภทนะคะให้งดจำหน่ายตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนจนถึงเที่ยงคืนเขาเรียกอะไรถัดไปเออเที่ยงคืนจนถึงเท,ที่ยงวันเบ้าเที่ยงคืนจนถึงคือห้ามขายเหล้าอ่ะเที่ยงคืนจนถึงเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งใช่ไหมอ๋อเห็นแ้ยี่สิบสี่นี่็ใช่ใช่มันศูนย์จุดศูนย์หนึ่งถึงยี่สิบสี่ค่ะ เอ้ย,อยมันก็ทั้งวันมั้งเช่อใช่ใชก็คือห้ามขายเหล้านั่นแหละนเขียนมาสะงงหากฝา่าฝืนเนี่ยนะคะจะมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน1,000 0บาทนะคะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับและให้กวดขันจับกลุ่มผู้กระทําผิดที่ฝา่าฝืนกฎหมายและประกาศสํานักนาย,ยกรัฐมนตรีนะคะที่ห้ามไม่ให้ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวัน มาคบ,บูชาวิสาขบ,บูชาและวันเข้าพรรษาอย่างเด็ดขาดโดยเน้นการตรวจตาร้านข้าวต้มโต้รุ่งคาราโอเกะร้านอาหารริมทางอย่างจริงจังนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ได้สั่งการให้มีการตั้งจุดตรวจจุดสากาัดบริเวณถนนสายหลักที่เป็นที่ตั้งสถานบริการในช่วงเวลาที่เหมาะสมก่อนเวลา24นาฬิกาและตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์บนเส้นทางที่เหมาะสมหลัง24นาฬิกานะคะและหาก ตรวจพบปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยให้สอบสวนขยายผลเพื่อจับกลุ่มผู้จำหน่ายสุราที่ฝา่าฝืนกฎหมายและประกาศของนายกรัฐมนตรีอย่างจริงจังนะคะนอกจากนี้เนี่ยตำรวจต้องให้ความร่วมมือกับพนักงานเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขให้ในการออกตรวจจับผู้กระทำความผิดเมื่อได้รับการร้องขอด้วย mm. อืมก็ฝากไ้นิดนึงเป็นวันที่ งดได้งดนะเป็นวันสําคัญทางศาสนาเราก็ต้องอนุรักษ์ไว้นะคะคือเข้าวัดเถอะไป<ม>ทําบุญให้จิตใจดีขึ้นนะเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมีสิ่งที่แบบคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยมันมีการแข่งขันมากขึ้นเครียดมากขึ้นแล้ววันพักผ่อนนานๆจะมีทีหนึ่งที่ยาวๆนะคะก็งดให้ร่างกายเราได้พักจริงๆ<ม>เนาะทำบุญตักบ,บาตรสวดมนต์นั่งสมาธินะ,ะก็จะมีแต่บุญ มีแต่กุศลน,นะครับคำจุนจิตใจเรานะครับปีท้ายเรื่องนึงแล้วกันนะฮะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงค่ะก็เป็นประเด็นนะครับที่ผู้หญิงนะฮะนอร์เวย์เนี่ยถูกจําคุกเฉยเลยนะทั้งทั้งที่เธอเนี่ยคือก็ได้ถูกเขาเรียกว่าถูกคมขืนนะ่ะคือประเด็นนี้นะฮะสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยก็รายงานว่าหญิงสาวชาวนอร์เวย์ วัย25ปีนะก็ถูกตำรวจในนครดูไปสหรัฐอาหรับเอเมิเรตตัดสิ่งจำคุกเป็นเวลา1ปี4เดือนหลังจากที่เธอร้องเรียนว่าเธอถูกข่มขืนระหว่างเดินทางไปทำงานเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับท่นี้เมื่อเธอไปแจ้งความกับตำรวจพวกเขาก็ไม่เชื่อที่เธอพูดทั้งยังยึดพาสปอร์ตนะครับแล้วก็สั่งขังคุกข้อหาที่เธอมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่คู่สมรสนะหลังจากนั้นนะฮะหนึ่งวันเนี่ยเธอก็ได้รับอนุญ,ญาตให้ใช้โทรศัพท์ เธอจึงโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากครอบครัวแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวให้ไปพักที่โบสถ์สำหรับผู้เดินทางชาวโนเวย์ก่อนที่จะมีการตัดสินโทษต,ต่อไปนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในขณะนี้ก็ยังไม่สามารถทราบได้ว่าอนาคตของหญิงโนเวย์รายนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรและก็เธอเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงต่างชาติรายแรกนะครับที่รับโทษหลังโดนคุมขืนด้วยอืมเออนี่สิก็อาจจะเป็นช่องว่างด้วยเนาะอืมอืมค่มนะ เอาละครับคุณฟังครับอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะก็ต้องขอขอ,ขอบคุณอย่างมากครับที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคุณนะครับขอบคุณบริษัทเจสในทุกวันจำกัดนะครับขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามเรามาตลอดปีกว่ากว่าะนะฮะตั้งแต่น้องออยมาก็ได้ได้ยินเสียงน้องอ้อยที่มาสร้างสีสันให้กับเราด้วยนะครับก็สุดท้ายวันหยุดขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุข ะะวันนี้เรา2คนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ RMU TT News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับทีระเดชงามเหลือทุกวันเสาร์เวลา19 30นานทีที่คล่นี้สถานีเพลงและข่าว89.5 MHz มก